สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหญิงก็จะมา <coughs> แนะนำน้องสาวของหญิงนะคะ มาเฮีย
สวัสดีค่ะหนูชื่อ จริงชื่อว่า เด็กหญิงอชิรยาสารการ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องยาย่า
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเรื่อง จะมาช่วยนางฟ้าสุดวิเศษ แล้วมีนักผจญภัยของเราด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกเริ่มก่อน สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา วันนี้พวกเราจะมาช่วยนางฟ้ากันนะทุกๆคน
สวัสดี เราจะช่วยนางฟ้าให้สำเร็จ ท่านผู้ชมรอคลิปของดิฉัน อย่างสวยงาม และมาดูคลิปของเราด้วย อ้าวอุดอุดอย่ามายุ่งสิ ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่
ค่ะอุดอุด
อุดอุดฉันจะไปแล้ว เรามาเอาตัวใหม่กันเลยนะคะ คุณชื่อว่าอะไรช่วยแนะนำตัวและ
อุดอุด
ส่งเว็บไซต์มาให้ฉันด้วยนะคะ
อุดอุดวันนี้อุดอุดรู้แล้วผมชื่ออุดนะครับ นี่มันโถ พวกเรารู้แล้วว่าเราจะไปหานักผจญภัยคนเก่งของเราเอาไหม
เอาสิ แต่เราต้องไปหาตัวนางฟ้าไปให้กัน ท่านผู้ชมเดินตามเรามา เราจะไปแค่สองคนเท่านั้น เราจะไปช่วยนางฟ้าอยู่ที่ตะกร้าถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ในกระบะรถใช่ไหม มันมีตัวแต่ตัวร้ายๆ สองคนตัวเก่งและตัวกล้าหาญไปตลอดกาล
เดี๋ยวท่านผู้ชมรออยู่ตรงนี้ก่อนอย่ารีบๆ
ตัวไหนกัน
โอเคมาอีก
เราจะมีแค่ตัวเดียวนะคะ คือตัวกบตัวนี้ให้ดูพ่อไว้เลยนะคะ ดูคือตัวกบตัวนี้คือตัวร้าย เดี๋ยวท่านผู้ชมเดินตามกันมาอย่างไม่เหมาะมวนและอย่างสวยงามจะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอตรงนี้ก่อนนะ คุยกับพวกมันโถไปก่อนเฮ้ยสวัสดี หลังจากนั้นแล้วไม่มีใครได้พบกับผมไปได้เลย แล้วใครบางคนจะมาช่วยผมได้ล่ะ กุ๊กกรุกกรุกกรุ ท่านผู้ชมรอตรงนี้ก่อนนะ รู้ไว้เลย อย่าไปไหนอย่ามาไหน รอก่อนแป๊บ เอากบมาด้วยเอากบยักษ์
เราก็ สวัสดีครับเรามีผู้กล้าหาญคนใหม่มาใช่ไหมพวกเรา ใช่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  นะ ใช่ พวกเรา มีผู้กล้าสองคนมา กี่คนนะแล้วกบน้อยล่ะกบ เฮ้ยไม่ใช่เรามีผู้กล้าคนเดียวนะ ชื่อคือเด็กใหม่คนนี้ สวัสดีครับผมชื่อดีครับ โอเคเราก็จะไปตามหาเจ้าหญิงกันโอเคไหมพวกเรา
โอเค
เย้ เราจะเดินทางไปกันโอเคไหม
โอเคเดี๋ยวหนูเป็นคนถือเอง
โอเค
เดี๋ยวหนูเป็นคนถือเองพี่ใช้เอาไปตัวแค่สองตัวพอตัวนี้เก็บ ไปเลย
วันนี้เรากำลังจะไปผจญภัยกันนะ ให้มันเห็นหน้า
เออนั่นแหละ
เราก็จะไปผจญภัยกันนะคะ นะ มา แล้วก็มาถึงจุดนี้แล้วก็มาถึงจุดนี้ วางไว้ พวกเราใกล้จะถึงแล้วนะ
ใช่แล้วแหละหนูฉันเป็นเด็กใหม่ที่สุดแรงฉันจะไปออกตะลุยเลย
ใช่แล้วพวกเรา
เดี๋ยวหนูเป็นคนถือเอง
จะออกไปด้วย
ไปท่านผู้ชมตามเรามา
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเราว่าเราพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะปักนอน
นอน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  นอนนอนฉัน
แยกย้ายกันนอนนะโอเคนอนด้วยกันดีกว่า
เอา เอาถุงไว้ข้างฝั่งนี้ เอาให้มันใกล้ๆเดี๋ยวเผื่อเราไปไม่ถึง
โอเครอให้มันพักกันก่อนดีกว่า1 วันผ่านไป
ฮิงสวัสดีค่ะ
เอกอีเอกเอก
สวัสดีเราจะไปค้นหานางฟ้ากันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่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 
เอาตัวเล็กเก็บไว้
เฮ้ย พวกเธอดูนะสิมันกำลังเฝ้าเราท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ย่าอุ้มไป
พี่เป็นคนถือ โอเค
จ้า
เราจัดการเราจะดูพวกเราใบร้าย อันนี้จะไปต่อสู้เอง นี่หมูเป็นจะเป็นคนต่อ พี่เอาวางไว้ดิ มองมันย่อย่อ
เฮ้ย
ย่อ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 ย่
พวกเราจะไปผจญภัยกัน
ย่อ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 ย่ย่แอะ แอะ
ดีนะพวกมันตายไปแล้ว เฮ้ย พวกเราเจ้าหญิง
ย่อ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 ย่
เจ้าหญิงของเรา
ย่อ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 ย่
ด้วย
อ๋อเดี๋ยวฉันไปช่วยเองอย่าอย่าอย่าแอะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันต้องไปช่วยเนี่ยช่วยจับตรงนี้หน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ย จับจับเออฉันจะไปช่วยเจ้าหญิงนะ อยากจะผู้ชมช่วยหน่อยเฮ้ยอยาก แอะ เฮ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะจะ พวกเรา เจ้าหญิงอยู่ข้างหน้าเราแล้ว เจ้าหญิง สวัสดี สวัสดีฉันคือเจ้าหญิงนะ ฉัน ต้องขอขอบคุณพวกผู้กล้าพวกนี้ที่ไปนะ ฉันต้องขอขอบคุณผู้กล้า เหล่านี้ด้วยนะ อาจจะมีคำหยาบคายนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ต้องไปฝากเขาหรอก อย่างนี้เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ผจญภัยของเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย